London,
ลอนดอน
center of the world,
ศูนย์กลางของโลก
a city of wealth and opportunity for some,
เมือง แห่งความมั่งคั่งและ โอกาสสำหรับใครบางคน ผล ประโยชน์และความสมมสำหรับคนบางกลุ่ม
exploitation and squalor for others.
I wish that I was in your shoes.
เมืองแห่งนี้มีความดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้
This city and its dark underside, it's there for the taking.
สถานที่ที่ต้องถูกชำระล้าง
And I know just the person to help me.
และ ฉันรู้จักใครบาง คนที่จะช่วยฉัน
No matter how rich our foes,
ไม่ว่าศัตรูของเราจะมีมากเท่าใด
The man is clearly an anarchist.
no matter how deadly,
ไม่ว่าจะต้องตายกันอีกสักแค่ไหน
Your move, Jacob, my dear!
we will not fail.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้
Assassin Christmas. With every swing of my fist, I'll break their control.
ทุกกำปั้นที่ฉันเหวี่ยงออกไป ฉันจะหยุดการครอบงำของพวกเขา
And together,
และด้วยการร่วมมือพวกเราจะ
we'll take back London.
กู้ลอนดอนคืนมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Assassin's Creed Syndicate Part ที่ 36 นะครับ ก็หลังจากที่รอยต่อนะครับระหว่างการยึดเขตดินแดนนะครับ เข้ามาสู่ในเรื่อง Sequence 8เนี่ยผมก็ไปไล่เก็บกล่องโหต้องบอกว่าขอพูดถึงนิดนึง คือเหนื่อยมาก แค่เก็บกล่องที่เขตเวสต์มินสเตอร์เขตเดียวนะครับ ชั่วโมงกว่า คือที่ผมเก็บเนี่ยไม่ได้แค่กล่องอย่างเดียวนะครับ พวกแบบไอ helix หรือว่าคืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมพาไปดูกัน คือทุกอย่างครับไอที่มันเก็บได้อย่างเงี้ยอย่างไอดอกไม้นะครับโปสเตอร์กล่องนะครับหรือแม้แต่เนี่ย helix เนี่ย คือเก็บหมดนะครับเขตเวสต์มินสเตอร์เขตเดียวฮะชั่วโมงกว่าพี่น้องครับแล้วเกมนี้มันมีอยู่ประมาณ 6-7 เขตได้แล้วที่บอกว่าเวสต์มินสเตอร์ที่เก็บไปเนี่ย ได้แค่ประมาณ1 ใน 3 เท่านั้นนะครับคือที่เหลือเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่แสดงบนแผนที่เราต้องไปหาเองนะฮะเอาว่าตอนนี้ ระบายความในใจมากพอแล้วน่าใกล้เวลาที่ได้ไปทำภารกิจสักทีนะครับแต่ว่าที่มันอยู่ตรงนี้คือแปลกใจมากว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์ <laughs> สำคัญเกิดขึ้นนะครับเป็นการถ่ายภาพหมู่นั่นเองซึ่งตามปกติของพลเมืองที่ดีนะครับเราก็ต้องไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ ทำมือเป็นเขากวางขึ้นข้างหลังใช่ไหมทำได้ปะ ขอโทษ ถ่ายผมแทนได้ไหม อ้าวไปหมดเลย กำแล้วว่าจะเซลฟี่เท่าไหร่เซลฟี่ตัวเองได้ไหมไม่ได้หรอก อ่ะโอเคครับสนุกสนานกันพอแล้วไปทำ quest กันต่อดีกว่า ก็สำหรับภารกิจ sequence 8ที่รออยู่ตอนนี้นะครับชื่อตอนว่า Strange Bad Follow นั่นเองก็คือแบบStrange Bad Follow นี่ประมาณแบบ เป็นประมาณเพื่อนร่วมงานนะครับที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดเพราะคำว่า strange เนี่ยแปลประมาณแบบพิลึกกึกกือแปลกประหลาดอะไรเงี้ย bad follow ก็แบบ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนที่เจคอบจะไปร่วมงานเนี่ยคือใครนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครสังเกตทางซ้ายมือเขาจะบอกเลยนะครับว่าเจคอบได้ ตอบรับนะครับในภารกิจเขาเรียกหมายเชิญในการมาทานอาหารค่ำกับแม็กซ์เวลล์รอสนั่นเองไปลุยกันเลยแล้วสรุปมันความลับตรงไหน <laughs> สรุปง่ายๆ
Better check the back.
โอเคเฮ้อก็จะดีกว่าถ้าไปเช็คจากด้านหลังนะครับ ก็คือใน ตอนอารัมภบทของ sequence 8เนี่ย อีวี่บอกไว้นะครับว่าเจคอบเนี่ยอย่ามารับแบบตอบรับนะครับทานหมายเชิญของหัวหน้าพวก The Blighter ซึ่งน่าสนใจเหลือเกินว่าในภารกิจ side quest เนี่ยเขต ทุกเขตนะครับของกรุงลอนดอนตอนนี้ ตกมาอยู่การปกครองของ The Rook แล้วนะครับก็จะรอดูว่าในส่วนของการปลดล็อก จากพวก The Blighter ทั้งหมดเนี่ยจะมีผลกับเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่มีเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันตอนนี้เขาให้เรามาคุยกับคนเฝ้าประตูข้างหลังนะฮะ เฮ้ยมี cutscene ด้วยเข้มมาก
I'm here to see Mr. Roth.
ฉันมาเพื่อพบมิสเตอร์รอส
Weapons?
อาวุธเหรอ
No, thank you.
ไม่ล่ะ ขอบใจฉันมีของตัวเองแล้ว
I've got my own.
You should be on the stage, sir.
นายควรจะตรงไปที่เวทีนะ
This way.
ทางนี้ สุดยอด ระบบรักษาความปลอดภัยไม่เข้าด้านหน้านะให้เข้าด้านหลังแทนแล้วรู้สึกว่าตอนตัดเข้ามาในภารกิจเนี่ย ไม่มีฉาก cutscene ของหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับซึ่งปกติแล้วเวลาเกม Assassin's Creed Syndicate เนี่ยเวลาเข้าเปลี่ยนโหมดเวลาเนี่ยมันจะให้หอนาฬิกาบิ๊กเบน reset เวลานะครับแต่อันนี้คือเข้ามาได้เลย ซึ่งดูจากทรงแล้วมันเหมือนกับเป็นหอศิลป์หอเก็บ อะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรงละคร โอ้นึกถึง BioShock Infinite เลยครับ ธีมอากาศอย่างนี้นะ ธีมอารมณ์แบบนี้ นั่นไงเป้าหมายของเราครับไปโอ้มีพรมดำมาด้วย
Ah,
อ๋อ
our honored guest has arrived.
แขกผู้ มีเกียรติของเรามาถึงแล้ว
Come, sit.
มานั่งสิ
I've had my eye on you for some time.
ฉันจับตาดูนายในบางครั้ง
I find your
และฉันพบว่าความ กล้าของนาย
heroics in battling the great
ในการต่อสู้กับคอฟอร์สตาริกเนี่ย
quite
มันโคตรจะเจ๋งเลย
magnificent.
I've been picking off your soldiers one by one.
ฉันจัดการ กับคนของนายไปทีละคนนั่นไม่ทำให้นายโกรธเลยเหรอ
Doesn't that make you angry?
On the contrary,
ตรงกันข้ามเลยเรื่องเซอร์ไพรส์คือ
surprise is a spice of life.
รสชาติของชีวิต
Now, Mr.
ตอนนี้กับสตาริกเนี่ย
Starrick, that's a different story.
มันเป็น เรื่องที่แตกต่างออกไป
I'm drowning in directives, all terribly boring.
ฉันจมปลักกันในคำสั่งของ มัน โคตรจะน่าเบื่อ
Let's say we work together
แล้วสมมุติว่าถ้าเรามาร่วมมือกันและโค่น
and bring him down.
เขาลงล่ะ
Oh, I'm not so sure about that.
เฮ้อฉันไม่ ค่อยมั่นใจเรื่องนั้นนะ
My friend,
สหาย
if I fail to provide you
ถ้าฉันไม่ สามารถช่วยให้นาย มีโอกาสที่จะทำให้ส
a chance to cause Starrick some pain,
ตาริกต้องเจ็บปวดได้ล่ะก็
well, you can charge into this theater
นายสามารถมาที่โรงละคร แห่งนี้และฆ่าฉันได้เลย
and kill me.
Do you get out of all this?
แล้วนายจะได้อะไรจากเรื่องนี้
The chance to have a little fun with the bravest man in London.
โอกาสที่ได้ทำ เรื่องสนุกๆกับคนที่ กล้าหาญที่สุดในลอนดอนยังไงล่ะ
You have a deal.
นายได้รับการตกลงแล้ว
Lewis!
ลุยส์
My carriage!
รถม้าของฉัน
Shall we?
พร้อมไหม จริงๆก็ว่า shall we เมื่อกี้ผมเดาว่าน่าจะหมายถึงประมาณว่าเฮ้ยมันเป็นรถม้าของเราถูกปะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีมันก็มันได้ทั้งสองแบบนะครับจะให้มันๆหน่อยก็เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังนี่ไอ้ทางนี้ทางนี้โอเคครับโหวิ่งเลยเหรอฟิตเลยเนี่ยนี่ครับ หัวหน้าของกลุ่ม
Well, you don't expect me to go alone, do you?
The Blighter นะ ครับเป็นบอสใหญ่เลย และแล้วความร่วมมือก็เกิดขึ้นจนได้อ่ะไป
Take the reins.
ครับไป
That's a girl.
Driver, to St.
โอ้ย
Pancras.
ขับไปเลยไปที่ เซนต์แพนเควสและอย่าให้ม้าต้องเหงา
Spare the horse.
I thought you and Starrick would be fighting for the same aim.
ฉันคิด ว่านายและสตาริกจะสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกันซะ อีกแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What happened?
Ah, you know,
นายก็
he required my services to train his gang,
รู้เขาต้องใช้ฉันเพื่อการฝึกหัวหน้าแก๊งของเขา
but the man is dreadful.
เพราะ ผู้คนถือเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
You don't say.
นายไม่ต้องพูดอย่างนั้นก็ได้
Freedom, Jacob.
อิสระเจคอบ
Stealing that is far more than a sin.
การ ฉกฉวยนั่นห่างไกลจากคำว่าบาป
It denies us our humanity.
มันปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของเรา
Right you are.
เห็น ด้วยนะแล้วเซนต์แพนเควสจะทำให้ทุกข์ของเราเบาลงได้ยังไงอะ
And St. Pancras will ease our suffering?
The station contains a large shipment of explosives to be dispatched to Starrick.
ที่สถานีนั่นมีการ ขนถ่ายระเบิดล็อตใหญ่ ซึ่งกำลังจะถูกส่งไปให้กับสตาริกและพวก
And you intend to steal it?
นายก็เลยจะให้ฉันไปขโมยมันสินะ
What?
เฮ้ย
No,
อะไรนะ ไม่
I intend to blow it up.
ฉันจะ ระเบิดมันทิ้งต่างหากแล้ว
Yes,
ใช่
this will do nicely.
นี่แหละเจ๋งของจริง โอ้โหสุดยอด
Keep moving.
นี่เขาจะให้เราไประเบิดทิ้งนะครับระเบิดทิ้งถูกแล้วใช้คำถูกแล้ว <laughs> โอเคครับตอนนี้ใกล้ถึงจุด
Who's a good horse?
quest แล้ว
You are.
โอเคนี่ผมพยายามขับช้าๆเพื่อ ให้บทสนทนามันแบบครบ
Slow down now.
ถ้วนสมบูรณ์นะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
That's the way.
ใครมันจะไปคิดเนาะว่าจากศัตรูกันกลายมาเป็นพันธมิตร เฉพาะกิจกันซะแล้ว ว่าแต่ว่า นายไม่ได้หลอกใช้เราใช่ไหม <laughs> ทำไมผมได้กินตุตุเอ๊ะผมนี่ต้มมาม่าปูเสือรอเลยเนี่ยดราม่าหรือเปล่าตอนหลังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตกไปไหนเนี่ย
There's a train parked inside St.
มีรถไฟจอดอยู่ในเซนต์แพนเควสขึ้นมาใหม่เอาเพื่อน เร็วๆถ้างั้นฉันจะไปจัดการกับ
Then I'm to do away with Starrick's merchandise,
สินค้าของสตาริกและทิ้งความวุ่นวายเอาไว้
leaving chaos in my wake?
Why not, Jacob?
ทำไมล่ะเจ คอบ
Why not?
ทำไม
As we speak, the train is headed towards us.
ที่เราต้อง คุยกันก็คือรถไฟนั่นจะต้องเป็นของเรา
That may help you enter the station unseen.
เพราะนั่นคือสิ่งที่จะพานายไปยังสถานี รถไฟ ลับ
As long as it remains on the tracks.
ตราบใดที่มันยังอยู่บนรางเลยสินะ
I'd say good luck,
ฉันอยากจะบอ กว่าขอให้โชคดีนะแต่นาย
but you don't need it.
คงไม่ต้องการ
I shall make certain any reinforcements from Starrick are kept away from the station.
งั้นฉันจะไปทำ บางอย่างเพื่อแน่ใจว่ากำลังเสริมของสตาริกไม่ไปสมทบที่สถานีกันแล้วกัน โอเคครับให้ใช้รถไฟที่ขยับอยู่เจ้าจอร์ดดีเนี่ย challenge มาก่อนเฮ้ยฟึบโอเคครับไป ให้ไปค้นหาและทำลายระเบิดทั้ง5จุดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่ใกล้กับควันไปหน่อย ขอเป็นดังดีนิดนึง <laughs> โอ้โหเอาแล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปยังสถานีรถไฟ นี่โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกเจ้าช่วย ช่างมันเถอะมองไม่เห็นถนนเลยนะเนี่ย มาเลยครับอัศวินควบม้าเหล็กมาแล้ว รถไฟมันกำลังจะค่อยๆค่อยๆชะลอตัวลงโอ้โหเริ่มมาแล้วฮะศัตรู เราต้องทำการ mark ให้หมด อยู่ตรงนี้คนหนึ่งโอเคเข้าสู่โหมด assassin ดีกว่านะโอ้โห มันโคตรจะกล้าหาญชาญชัยเลยตอนนี้ ผมพยายามจะ detect ศัตรูไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห นี่มัน อะไรกันเนี่ย เยอะไปหรือเปล่าเลเวล7ด้วยโอ้โหเยอะมากเลยครับซ้ายขวานี่แบบ ผมนึกถึงเม็ดแมงลักเลยตอนนี้ ผมนึกถึงเม็ดแมงลักจริงๆนะมันเยอะมากอะ ดูดิ โอ้โหเพียบไปหมด เจ้าจอร์ด โอเค ตอนนี้ challenge ย่อยเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือให้ค้นหาและทำลายทั้งหมดด้วยการจุดระเบิดมันนะครับ โอเค โอ้ยมาแล้วเนี่ย มีเรื่องแล้วครับ ปึ๊บเสียบก่อนเลยคือภารกิจไม่ได้บอกว่าห้ามถูกตรวจจับได้นะครับฉะนั้นไม่มีปัญหาในการ ทิ้งน้องน้อยกันอยู่แล้วนี่จ้าจริงจ้าเลยเจอมาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าไปฮะ ฟาบ เอาละ ศัตรูคนแรกเฮ้ยเล็งสิครับเยี่ยม เลเวล7เลยจ้ะ เอามีดพี่ไปรับทานรับทานเลยรับทานเอาหนีครับหนี ขึ้นหัวขาวๆยังไงว่าหนีแล้วเยี่ยม ไปเลยไปเลยไปเลย มี snipe อยู่คนนู้นนึง อะไรอะไร แล้วยังไงนี่ฮะเสียบ หลับไปเลย โอเค ชัดๆเลยว่ามีศัตรูอยู่ตรงนี้ คนหนึ่งไปเรียบร้อยนี่แน่ทุบและนายอีกคนหนึ่ง นี่แน่นี่แน่จริงๆข้างล่างมีระฆังอยู่นะฮะ แต่ผมไม่แคร์แล้วตอนนี้ จะบวกก็มาครับ ฟับ เอาละ เป้าหมายต่อไปอ่าวกำติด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 สืบ จุดแดงๆนี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะฮะโอเค ฟึบขึ้นนี่ครับโอเคเยี่ยมมาแล้วฮะ ซึบ ปึ๊บคนนี้เหมือนเขาจะหนีอะไรยังไงไม่รู้วิ่งตามหมดเสียบ มาดิครับเอากำ ทำไมมันอยู่คนละระดับเหรอ เฮ้ยซึบบล็อกดีบล็อกดีใช้ได้หลบก่อนกระสุนใครมาไม่รู้เมื่อกี้เสียบเข้าไปครับเยี่ยม เอาละจุดแรกมาทำลายกันดีกว่า ฟึบโอเคฮะ ระเบิดมันทิ้งซะ อ้าวเอ้ยทำอะไรอ่ะอ๋อมีกระสีในการจุดไฟแช็กลงโอเค มาตัดกระดิ่งทิ้งก่อนเพื่อความปลอดภัย ปวมเข้าไป โอ้โห <laughs> สุดยอด เศษกระเด็นกระดอนมันนี่เลย
Someday you Blighters will understand that I'm doing this for your own good.
โอเคสักวันหนึ่งพวก The Blighters จะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยก็เพื่อตัวพวกเขาเองนะฮะ จะว่าไป ในไหนๆก็มีรถไฟเยอะแล้วผมลืมไปว่าผมลืมเล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถไฟไป คือเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ารถไฟจะไปโคราชไม่ใช่มุกนี้ขอเสียบก่อนโอเค จัดฮะตึบจับตึบจับ คือ ถ้าเกิด ใครที่ดูคลิปผมมาตลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่าพี่คนนี้เขาแดนไม่ใช่ <laughs> นี่มันเป็นบั๊กเดี๋ยวนะผมทำไมเล็งไม่ได้อะเล็งได้สักทีพี่เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ สงบสักทีแดนอยู่นั่นแหละ scratch แผ่นหรือไงต้องใส่เป็นดีเจเก่าโอเคฮะ คือถ้าเกิดใครดูคลิปผมมาตลอดเนี่ยจะมีอยู่ part นึงที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเกร็ดความรู้เรื่อง เครื่องจักรไอ้น้ำนะครับคือจะบอกว่า เอางี้การย้อนสั้นๆก็คือในปี 1768 เนี่ยเจมส์วัตนะครับได้ทำการคิดค้นเครื่องจักรไอ้น้ำนะครับเพื่อมาเหมือนกับเป็นตัว คล้ายๆแบบเอามาทดแทนพลังงานของม้าอะไรเงี้ยเพื่อลากพวกถ่านหินออกจากเหมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูระเบิดตรงนี้ก่อนผมปลอดภัยได้ใช่ไหมจากตรงนี้เนี่ย เยี่ยมนี่ยังหนังแอค ชั่นเป็นไงครับ
Two down. Shame to stop now.
โอเคจัดไปแล้ว2นะครับเรื่องใหญ่ๆต้องถูกหยุดลงเร็วๆนี้ ก็คือเรามาเล่ากันต่อหลังจากที่เจมส์วัตคิดค้นเครื่องจักรไอ้น้ำเสร็จแล้วนะครับก็หลังจากนั้นนะฮะพี่วิชาทาวิกเนี่ยก็ได้ทำการนำเครื่องจักรไอ้น้ำตัวนั้นเนี่ย มาสร้างนะครับเป็นรถจักรไอ้น้ำนะจะไม่เหมือนกันนะ คือเจมส์วัตเนี่ยคิดค้นตัวเครื่องนะครับส่วน วิชาร์ทาวิกเนี่ยเอามาคิดค้นเป็นรถจักรไอ้น้ำก็คือมันคล้ายๆมันเหมือนรถยนต์นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าไอ้รถเนี่ยมันจะใช้เครื่องจักรไอ้น้ำในการเหมือนเป็นเครื่องยนต์น่ะซึ่งลักษณะของมันก็จะมีล้อธรรมดาวิ่งบนถนนเหมือนรถ10 ล้อแล้วบ้านเราในสมัยนี้เลยครับ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีมากๆเพราะว่ามันเอามาใช้ทดแทนกำลังม้าได้อย่าง รถม้านะได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงแต่ว่าข้อเสียมันหลักๆก็คือเมื่อมันบรรทุกหนักเกินไปนะครับทำให้ถนนในกรุงในประเทศอังกฤษเนี่ยพัง <laughs> มันก็เหมือนในสมัยปัจจุบันไงที่รถ10 ล้อเวลามันขนอะไรหนักๆมากๆถนนก็จะพังนะเพราะว่าถนนเนี่ยไม่ได้ถูกดีไซน์ให้รับน้ำหนักอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ปัญหามันก็เลยเกิด ทีนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นมาอีก 46 ปีให้หลังเนี่ย ก็มีคนนะครับคิดค้นได้ว่าทำไมเราถึง ไม่เอาไอ้รถจักรไอ้น้ำเนี่ยมาไว้บนรางเหล็กล่ะนะครับซึ่งนั่นก็คือปี 1814 นะครับโดยพี่จอร์จสตีเฟนสันนั่นเองนะฮะซึ่งเขาก็คือบิดาของรถไฟนั่นเองเขาเป็นคนที่คิดว่าทำไม เราเนี่ยไม่สร้างรางเหล็กนะครับแล้วเอาไอ้รถเนี่ยแทนที่จะวิ่งบนถนนเนี่ยมาวิ่งบนรางซะนะครับเขาเลยทำการเปลี่ยนจากล้อรถธรรมดานะครับกลายมาเปลี่ยนเป็นล้อเหล็กนะครับซิง4ล้อแล้วก็เอาไปวิ่งบนรางรถไฟนะครับนั่นแหละก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยและทีนี้ประเด็นก็คือ โอเคต่อทีนี้ประเด็นก็คือ มันก็เลยกลายเป็นว่าประเทศอังกฤษนี่แหละเป็นต้นกำเนิดของรถไฟนะครับของแห่งแรกของโลกเลยนะครับซึ่งสถานีรถไฟนะครับ2แห่งแรกของโลกก็คือ ดำเนินการ รถไฟที่วิ่งนะเส้นทางรถไฟสายแรกของโลกก็คือเป็นสถานีระหว่างแมนเชสเตอร์นะครับ เมืองแมนเชสเตอร์กับเมืองลิเวอร์พูลนั่นเอง ซึ่งภายหลังก็เป็นวันแดงเดือดไม่ใช่คนละประเด็น <laughs> ก็น่าแปลกเนอะซึ่งก็คือเป็น2เมืองแรกเลยนะครับที่เป็นเหมือนกับสถานีรถไฟนะระหว่างต้นทางกับปลายทาง โอเคมีคนลงมาแล้ว2ตัวเนี่ยเลเวล7นะครับแต่ผมแปลกใจตรงไอ้เดี๋ยวนะ <laughs> คือสิ่งมีชีวิตลี้ลับอยู่ตรงนั้น ผมนี่ฮาเลยไอ้เดี๋ยวเอาสะดุดไป เราควรจะไปช่วยกันดีไหมเนี่ยพี่ผมสงสารมากเลยอะแต่ผมก็ต้องฆ่าฮาจริง <laughs> ขอเสียบได้ไหม พี่ลุกหน่อยฮาสะดุดป้ายนะครับคือกระโดดลงมาจากที่สูงเกินไปใช่ไหมเสียบหน่อยโอเคจบกันไปทีนี้มีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ฆ่าด้วยความเร็วปั๊บเยี่ยมครับปาดคอสวยงาม ทีนี้เพื่อนๆก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าสรุปประเทศอังกฤษแล้วนี่แหละนะครับประเทศอังกฤษที่ไม่ใช่หลักของเราประเทศอังกฤษนี่แหละก็คือเป็นต้นกำเนิดของรถไฟนะครับและเป็นประเทศต้นกำเนิดของรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกของโลกด้วยแน่เยี่ยมมาล่ะรู้สึก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทางรถไฟใต้ดินสายแรกของโลกเนี่ยจะลอดผ่านแม่น้ำเทมด้วยนะครับ แต่สมัยนั้นเนี่ยที่เขาสร้างรถไฟใต้ดินเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับในยุคปัจจุบันนะที่ว่าจะเป็นเหมือนที่เราเห็นในพวกBTS อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ สมัยนั้นยังเป็นรถไฟเครื่องจักรไอ้น้ำอยู่เลยนะฮะที่ เขาสร้างเนี่ย
One shipment left.
เรียบร้อยครับเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะเจคอบบอกเหลืออีกจุดหนึ่งก็คือด้านบนนั่นเองโอเคฮะขึ้นเลยดีกว่า ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกร็ดความรู้เรื่องรถไฟ ฝืบฝืบโอ้โหขึ้นสูงไปหรือเปล่าผมไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นสูงมาขนาดนี้เอากำงานเข้าแล้วครับพี่น้อง ไปฆ่าเลยดีกว่า ซึบ มาแล้ว2คนด้วยเป็นไงเหล่านี้เข้มสุดๆโอเคทำลายจุดสุดท้ายครับ ฟึบ เยี่ยม ปูดปาดปูดปาดเลยมาฮะ ฟึบเรามาดูระเบิดกันเถอะ นี่มันวันคริสต์มาสหรือเปล่านี่ เป็นไง หนังแอคชั่นอีกแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ถึงเวลาไปหาใครสักคนเพื่อมาขับเจ้าก้อนเหล็กนี่นะฮะก้อนเหล็กไหนวะสรุปหาใครเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อไปทางนู้นไปทางนู้นงั้นก็ต้องฆ่า2คนนี้ก่อนใช่ไหม เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ป่าเขาดีกว่าเราวิ่งไปฆ่าดีกว่าเพราะเราเป็น assassin ที่เท่นะครับฉะนั้นเราจะไม่ ปามีดด้วยความอะไรทั้งนั้นนี่จะทำงี้เลย สรุปหาใคร เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้าวให้จับตัวด้วยนี่ไงคนขับอยู่ตรงนี้ พี่คนขับอย่าเพิ่งหนีผมนะสับมาทางนี้นะครับปั๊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 บโอเคฮะ เข้าด้านหลังพอดีเลยเซ็ตปึ๊กไปด้วยเลยไป เดิน ทางไหนเลยทีนี้ เฮ้ยเอามือที่สกปรกของแกออกไปนะ นี่แกกำลังคิดว่าทำอะไรอยู่ ฮะ
Hush now, please.
หุบปากเถอะได้โปรด
Do be quiet, sir.
ช่วยเงียบหน่อย ครับผมไม่อยากให้เกิดเรื่องยุ่งยากนี่เจคอบพูดสุภาพด้วย
No need to make a fuss.
What do you want from me?
เอ้ยแล้วแกต้องการอะไรจากฉันเนี่ย
I just need you to keep the engines going.
ผมแค่ต้องการให้คุณเดินเครื่องยนต์นะครับ
All right, I'll help you.
ก็ ได้ฉันจะช่วยแก เอง
Don't hurt me.
อย่าทำร้ายฉันเลยนะ
Think of me as another passenger.
ให้คิดว่าผมก็ เหมือนผู้โดยสารทั่วไป
I just happen to have a rather large plane
ถึงผม เจอเอาเบบี้จอดหลังคุณอยู่ก็ตามอะนะ
back.
โอเคครับโอ้โหเห็น The Blighter คนหนึ่งเราจะถึงจุดก่อนไหม นายถึงก่อนนะครับแล้วต้องทำอะไรปะ โอ้ยเข้ากระสีพอดีนั่นแหละครับที่ต้องการ
Would you be so kind as to get it some steam?
คุณช่วยทำอะไรบางอย่างกับเครื่องจักรไอ้น้ำนี้จะได้ไหมครับ นี่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าบทสนทนาก่อนหน้านี้เจคอบแบบออกแนวกวนแอลแล้วไง มีคำว่าเซอร์แซ่บ่อยนะครับ ไปขับไปดีๆนะฮะหรือจะขับไปน้ำตา <laughs> โอเคไปเลยครับ เรียบร้อยเราสามารถที่จะ ระเบิดนะครับทั้ง5จุดด้วยแล้วก็ขโมยรถไฟเพื่อที่จะเอาไปยังสถานีลับได้ด้วยนะฮะ มาแล้ว ดูหน้าเขาดีใจยังเลยเนี่ยที่เราทำภารกิจสำเร็จ แล้วไงต่อ อ้าวเอ้ยลงไม่ได้ วิเศษสตาริกจะต้อง
Will be on his knees in no time.
เข่าอ่อนในอีกไม่ช้านี่แน่
My hat.
ขอคารวะนายเลย
Apologies, I must run.
ต้อง ขออภัยฉันต้องหนีแล้ว
Do come see me.
แล้วมาเจอฉันอีกนะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไม เราไปกับรถไฟไม่ได้อะ ทำไมเราไปที่สถานีรับไม่ได้ไม่เข้าใจเฮ้ยเดี๋ยวนะโดนหลอกใช้งานอยู่หรือเปล่าเอ๊ะฉันกินตุตุแล้วเนี่ยโอเคครับจบลงแล้วสำหรับ sequence ที่8นะครับเพื่อนร่วมงานที่แปลกประหลาดนั่นเองก็แปลกมากนะครับแล้วรู้สึกเหมือนจะได้ผ้าคลุมไหล่ของอีวี่มาด้วยนะครับผ้าคลุมไหล่ที่ชื่ออะไรวะ Lady Cyril มั้งโอเค เรียบร้อยครับจบลงแล้วสำหรับเนื้อเรื่อง sequence แรกนี้นะครับ เอาละ ก็เอาไว้ไงสำหรับ part นี้นะมันอาจจะดูสั้นนิดนึงแต่ว่าขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าภารกิจในส่วนของ sequence 8เนี่ยมันสั้นมากนะครับ นี่มันจะให้ดู นี่ฮะมีแค่4ภารกิจเท่านั้นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าภารกิจแต่ละอันเนี่ยมันจะกินเวลาแค่ไหนนะครับซึ่งส่วนในส่วนของอันแรกนี่ก็ใช้เวลาไปพอสมควรเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยอะเกินไปนะเพราะว่าช่วงนี้ผมมีปัญหากับการอัปโหลดไฟล์ที่มีขนาดยาวเกินไปนะครับทำให้แบบคลิปมัน HD ช้าอะไรเงี้ยไงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้ยังไงเดี๋ยวมาสนุกกันต่อใน part หน้านะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye